สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวครัวบ้านๆ เด้อจ้า มื้อนี้เด้อ แกงผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้อง ผักขี้เหล็กน้อยๆ พี่น้องจ้า เบิ่งดู หมู่เจ้างึดบ่ ข้อยอยู่เมืองนอกข้อยก็ได้กินแกงผักขี้เหล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า ของมันแพงเนาะจ้า มันมีน้อยเนาะจ้าเนาะ เฮาใส่หอมผักชีหลายๆ เอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ใส่หอมผักชีหลายๆ เอาเนาะ เนาะจ้า น้ำยานาง น้ำยานางของเราเนาะจ้าเนาะ มาจ้า ลงมือกันเลย บ่เว้าหลายยายห่าง ตุ๊กตาอุดรแชนแนล มื้อนี้มาแกงผักขี้เหล็กใส่หนังเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้า ตำบักพริกเนาะจ้า แกงแบบบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ แกงขี้เหล็กอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ตำพริก พริกนี่ตามชอบเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีไอ้ตะไคร้ ตะไคร้เอาใส่ ไอ้หั่นออกแบบนี้เนาะจ้า หั่นออกแบบนี้เนาะจ้า เพราะว่าเผื่อว่าบางคนก็มักก็สิได้กินไปนำเนาะจ้า เป็นสมุนไพรเป็นยาเนาะจ้าเนาะ นี่ก็ผักชีลาวเนาะจ้า แล้วก็ต้นหอมเนาะจ้า ต้นหอมใส่หลายๆ พี่น้อง อันผักขี้เหล็กมันมีน้อยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็แป้งนัวเนาะจ้า หว่านสะลงไปโลดจ้า แป้งนัวจ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าบ้านเฮาเนาะจ้า น้ำปลาร้าเนาะจ้า ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวมันจะนั่นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็เอาเกลือเฮาใส่นำจักหน่อยเนาะจ้า เกลือ ลง โอเค บ่ต้องฟ้าวใส่หลาย ย้านมันเค็มเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะมาซิมอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็เอาหนังของเฮาที่เฮาต้มไว้นี่เนาะจ้า ลงเลยเนาะจ้า แล้วไปตั้งไฟเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ ตั้งเตาเปิดแก๊สเลยนะจ้าเนาะ โอเคจ้า รอให้หม้อเดือดนะจ้าพี่น้องจ้า หม้อเฮาเดือดแล้วนะจ้าเนาะ สุกแล้วนะจ้าเนาะ สุกแล้วนะจ้า เฮาก็สิเอา โอ้ ตายแล้ว ซ้อนไปลงพี่น้องเอ้ย ปิดแก๊สนะจ้า ปิดแก๊สแล้วก็โรยผักอีตู่เนาะจ้า หรือใบแมงลักเนาะจ้าเนาะ แซ่บๆ บัดนี้พี่น้องเอ้ย คนๆ นะจ้ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วจ้า นี่จ้า แกงผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะจ้า บ่ได้กิน 2-3 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ่ต้องซิมก็รู้แล้วจ้าว่าแซ่บเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า มาจ้า มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับตุ๊กตาอุดรชาแนลนำเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ยากๆ ยุ่งๆ จักหน่อย แต่ก็กลับไปทุกบ้านเด้อจ้าพี่น้องเด้อจ้าเด้อ กลับไปหาหมู่สู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า